ว่าสิไปใต้กบพี่น้องเอ้ย หิมะตก <laughs> นี่ใส่ไฟเหรอเนี่ยครับนี่ที่แรกว่าสิไปใต้กบมั้งวะ โอ้หิมะตกเสยไหม เบิ่งครับเบิ่ง เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งพูดนะ กำลังปลิวแว่นๆลงมาปั๊บตกคักเด้อครับเด้อหิมะแรกครับหิมะแรกของปีเลย ตกจังบักสัง เบิดเท่านั้นครับ <laughs> คักขนาดเลย นี่เด้ครับ อ๋อตกคักอีดีป่ะ บักสูงเลยตอนนี้บักหลายเลยป่ะมาไหม ขาวจากภาคเลย อ๋อคักอีดีเดี๋ยวครับจับให้เบิ่งมันมันปลิวลงมาคือนุ่นเด้อครับเด้อเด้อ มันปลิวแว่นแว่นลงมาคือนุ่นมันเป็นน้ำแข็งที่เบาครับ หิมะเนี่ย มัน ชั้นบรรยากาศมันเย็นครับมันติดลบ ติดลบ สามสี่ องศาครับตอนนี้ แต่ว่ามื้อคืนว่านนี่จังเด้อพี่น้องเด้อมื้อคืนว่านนี่ ติดลบสิบสี่เนาะป๊าดคักอีดีนี่ครับเดี๋ยวจับให้เบิ่งเด้อ เด้อ นี่ อ่ะมันเบาๆเด้ พอกำเขามันก็สิยกเข้ากันนะ นี่แหละครับประมาณนี้แหละ หิมะก็ได้โอ้บักหลายเลย คักอีดีว่ะ ป๊าด